ประเดิมตารางงานแรกหลังจากสังกัดช่องวัน สามสิบเอ็ด เข้มมุกดาต้อนรับน้องใหม่เข้าช่องสุดอลังการกันเลยทีเดียว กับงานปรากฏการณ์แห่งปีวันสนั่นจอ Mid Year Line Up สำหรับคู่ฮอตเข้มหัสวีร์ มุกดานรินทร์รักษ์ ล่าสุดทางเพจช่องวัน สามสิบเอ็ด ออกมาอัปเดตตารางงานของเด็กในสังกัดช่องวัน สามสิบเอ็ด ซึ่งวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ ช่องวันอัปเดตว่า เตรียมพบกับปรากฏการณ์แห่งปีวันสนั่นจอ Mid Year Line Up พาทุกคนไปพบกับเหล่านักแสดงและศิลปินที่คุณชื่นชอบ พร้อมคอนเทนต์หลากหลายครบรส ที่จะมาร่วมสร้างความประทับใจแบบจัดเต็ม แล้วเจอกันวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สแควร์ฮอลล์ชั้น ห้า เอ็มสแควร์ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามชมไลฟ์พร้อมกันทั่วประเทศ ทาง YouTube Facebook ช่องวัน สามสิบเอ็ด วันสนั่นจอ เรียกว่าหลังจากทางเพจช่องวันเผยโพสต์ออกไป ท่ามกลางแฟนๆของเหล่าบรรดาศิลปิน เอฟ ซี ต่างชื่นชมและรอติดตามผลงานของนักแสดงที่ทุกคนชื่นชอบกันเนืองแน่น บอกเลยว่างานนี้สวยหล่อน่ารักมากมายกันทุกคนเลยทีเดียว สำหรับเหล่าบรรดาศิลปินสังกัดของทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และเป็นการประเดิมงานแรกต้อนรับน้องใหม่กับคู่จิ้นสุดฮอตเข้มหัสวีร์ มุกดานรินทร์รักษ์ หลังทั้งคู่มาสังกัดกับทางช่องวัน สามสิบเอ็ด อีกด้วยล่ะค่ะ ส่งต่อข่าวอัปเดตมาฝากทุกคนกันค่ะ